ครับพระวิหารหลังที่3นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก่อนแน่นอนก่อนที่จะถึงกาลียุคหรือการข่มเหงครั้งยิ่งใหญ่ครับต้องมีพระวิหารหลังที่3นะครับพระวิหารหลังแรกเกิดขึ้นในสมัยซาโลมอนนะครับพระวิหารหลังที่2แรกถูกทำลายไปก็ถูกหลังที่2ในสมัยเฮโรดนะครับ แล้วก็ถูกทำลายไปพระเยซูบอกว่าจะไม่มีหินก้อนหนึ่งซ้อนทับกันเลยนะครับ สิ่งหนึ่งก็คือว่าเขาเผาพระวิหารทั้งหมดเพื่อเอาทอง สุดท้ายมันพังทลายลงมาหมดเลยนะครับไม่เหลือสักก้อนหนึ่งเลยนะครับสุดท้ายนะเก็บทองไปหมดไม่มีอิฐเหลือซ้อนจริงๆเนี่ยที่มันมีพยากรณ์เป๊ะเลยนะครับแล้วตอนนี้นะครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับเป็นพื้นที่บน Temple Mount เขาเชื่อว่าเป็นภูเขาโมริยาที่อับราฮัมถวายอิสอัคให้กับพระเจ้านะครับตอนนี้เนี่ยเป็นศาสนสถานสำคัญของศาสนาอิสลามมากๆเลยนะครับ เป็นหน้าตาเป็นยังไงท่านดูนะฮะ ตรงกลางทองๆนะครับเขาเรียกว่า Dome of the Rock นะครับหรือว่าเป็น โดมที่มีการข้างในนะครับจะมีหินที่เขาเชื่อเป็นหินที่เอาอิสอัคไปวางแล้วเพื่อฆ่านะครับเพราะว่าอิสอัคเนี่ยเป็นอับราฮัมเป็นนบีองค์สำคัญของความเชื่ออิสลามนะครับเขาให้เกียรติเขาเลยทำตรงนี้เป็นสถานที่สำคัญนะครับและข้างหน้าเนี่ยเป็นมัสยิดที่เก่าแก่มากๆตั้งแต่ปีศตวรรษที่13นะครับอัลอัสซามอสนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับเป็น พื้นที่ที่เขาเชื่อว่าเป็นที่ตั้งพระวิหารก่อนหน้านี้นะครับคนยิวก็มีการตีความว่ามันพระวิหารควรจะสร้างตรงไหนบางคนก็บอกว่าสร้างทับ Dome of the Rock นะครับสร้างไปทางใต้อีกประมาณ200 เมตรใช่ไหมหรือสร้างระหว่าง Dome of the Rock หรือมัสยิดตัวนี้นะครับอยู่ตรงกลางนะครับซึ่งจะสร้างตรงไหนก็ตามนะครับการสร้างเกิดขึ้นนะครับถ้าเกิดการสร้างเกิดขึ้นนะครับจะเกิดปัญหาทางด้านความขัดแย้งระดับนานาชาติอย่างแน่นอน เพราะอะไรครับ เพราะว่าสถานที่ตรงนี้นั้นแทบจะเป็นสถานที่สำคัญอันดับต้นๆของศาสนาอิสลามเลยซะด้วยซ้ำอาจจะลองแค่นครเมกกะแค่นั้นเองนะครับไม่กี่ที่เองเป็นศาสนสถานของความเชื่ออิสลามที่สำคัญมากๆเลยนะครับถ้ามีการสร้างพระวิหารคนยิวทับทำให้ทัศนียภาพเสียไปหรือไปสร้างทับหรืออะไรเกิดขึ้นต้องเกิดสงครามระหว่าง อิสลามทั้งโลกกับประเทศอิสราเอลแน่นอน ไม่สามารถสร้างได้ถ้าไม่มีการทำพันธสัญญาอย่างดี พี่น้องเข้าใจไหมครับแบบว่าถ้าไม่มีการทำสัญญาสันติภาพระหว่างประเทศกลุ่มอิสลามกับคนยิวเนี่ยจะไม่สามารถสร้างพระวิหารได้แน่นอนนี่คือเงื่อนไขแรก นะครับเงื่อนไขที่2ครับ คนยิวนั้นเชื่อในเรื่องของบัวแดงครับท่านอาจจะดูรู้สึกว่าไม่ใช่บัวแดงไทยเดนมาร์กนะครับบัวแดงจริงๆนะครับเป็นเรื่องซีเรียสมากๆนะครับอพยพบทที่19ข้อ22ถึง4นะครับต่อไปเป็นกฎราชบัญญัติของพระเยโฮวาห์ที่ทรงบัญชาว่าจงบอกคนอิสราเอลว่าให้นำบัวตัวเมียสีแดงไม่พิการไม่มีตำหนิยังไม่เคยเข้าเทียมแอกจงให้บัวนั้นแก่เอเลอาซาปุโรหิตนะครับเอาบัวนั้นไปนอกค่ายฆ่าเสียต่อหน้าเขาเอเลอาซาจะเอานิ้วจุ่มเลือดบัวไปที่ข้างพลับพลาแห่งชุมนุมทั้ง7นะครับบัวแดงนะครับเป็นสัตว์ที่ คนยิวเนี่ยถือว่าเป็นสัตว์ ที่ไม่เคยเจอมาก่อน เหมือนประมาณว่าไม่เข้าใจแต่ต้องทำตามอ่ะเชื่อฟังโดยแม้ไม่เข้าใจนะครับบัวแดงนะครับมีขนสองเส้นเป็นสีอื่นก็ไม่ได้นะครับบัวแดงนะครับเป็นความเชื่อคนยิวในพระคัมภีร์เขา reference จากพระคัมภีร์บอกว่าเป็นตัวที่ต้องเอามาเผาเป็นเถ้าเพื่อชำระ เลวีให้บริสุทธิ์เพื่อในการสร้างพระวิหารนะครับถ้าไม่มีบัวแดงจะไม่สามารถสร้างพระวิหารได้ และที่สำคัญ ในอพยพบทที่ 19 ข้อ 1 2 กับข้อที่ 10 นะครับเถ้าบัวแดงจะเป็นสิ่งเดียวที่ชำระให้สะอาดเพื่อจะสร้างพระวิหารเขาเชื่อประมาณนี้นะครับบัวแดงต้องเป็นบัวแดงสนิทนะครับกีบต้องเป็นสีแดงด้วยนะครับขน2เส้นเป็นสีอื่นก็ไม่ได้นะครับอายุต้อง 3-4 ปีมากกว่านั้นก็ใช้ได้นะครับไม่มีตำหนิทั้งข้างนอกข้างในต้องไม่พิการไม่มีปัญหาอะไรต้องไม่เคยถูกใช้งานนะครับสถาบันพระวิหารหรือ Temple Institute ที่ทำหน้าที่รับผิดชอบเรื่องเกี่ยวกับการสร้างพระวิหารหลังที่3นะครับเจอบัวที่เข้าเกณฑ์ในปี 1997 และปี 2002 นะครับแต่สุดท้ายมีการตรวจสอบเนี่ยไม่เข้าเกณฑ์มันหายากมากเพราะว่าห้ามทำพันธุกรรม ต้องเกิดโดยธรรมชาตินะครับแล้วเขาก็เชื่อว่าบัวแดงจะมาพร้อม ละเลวีเพื่อการสร้างพระวิหารในเวลาที่ถึงเวลาที่จะสร้างพระวิหารและท่านทราบไหมครับว่าอะไรเกิดขึ้นแทนนะฮะ ในปีเดือนสิงหาคมปีที่แล้วครับปี 2019 ครับสถาบันพระวิหารบอกว่า getting ready Temple Institute practice burning the red heifer หมายว่าไงครับเมื่อ สิงหาคมปีที่แล้วครับสถาบันพระวิหารประกาศว่าเขาเจอบัวแดงตามพระคัมภีร์เรียบร้อยแล้ว ครบถ้วนทุกประการพร้อมที่จะเผาเป็นเครื่องบูชาในการที่จะสร้างพระวิหารของเขาได้แล้ว หมายว่าเกณฑ์สำคัญที่สร้างไม่ได้คือไม่มีบัวแดงและคนยิวเชื่อฟังว่าเขาไม่ทำอะไรผีผามแน่นอนเขารอบัวแดงอยู่แต่ปัจจุบันเจอแล้วนะครับและที่สำคัญถ้าท่านไปดูดีนะครับ คนยิวนะครับเตรียมอุปกรณ์ทั้งหมดในพระวิหารไปหมดแล้วครับ มาโนรานะครับ ขนมปังหน้าพระพักตร์ทุกอย่างนี่คือรูปของจริงที่เขาทำและตั้งเอาไว้ข้างๆเพื่อที่เราจะรอสร้างพระวิหารหลังที่3เขาเตรียมไว้หมดแล้วครบถ้วนกระบวนความไม่มีอะไรขาดไปแล้วและเขามีการศึกษานะครับยีนของคนยิวนะครับที่สืบเชื้อสายมาจากเลวี500คนถูกเตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้นั้นการสร้างพระวิหารคนยิวพร้อมซะยิ่งกว่าพร้อมบริเวณหน้าบนขวานะครับเป็นกล่องที่ใส่รูปจำลองของพระวิหารนะครับถ้ามองไปปุ๊บนะครับจะไปซ้อนทับกับภาพของ Dome of the Rock พอดี คนยิวพร้อมซะยิ่งกว่าพร้อมนะครับถ้ามีสัญญาบอกว่าสร้างได้ปุ๊บเมื่อไหร่นะครับมีสัญญาสันติภาพ treaty เกิดขึ้นนะครับจะมีการสร้างพระวิหารครั้งที่3ขึ้นมาอย่างรวดเร็วแน่นอน คนยิวนั้นเป็นคนที่รวยที่สุดในโลกในปัจจุบัน และนี่คือสัญญาณ4อย่าง5อย่างนะครับที่มันจะมีเกิดขึ้นก่อนที่จะถึงการข่มเหงครั้งใหญ่นะครับ